Hi everyone. In these lessons, we are going to learn about how to ask for and give some advice. วิดีโอชุดนี้เราจะเรียนวิธีการ ask for ก็คือการร้องขอ advice ก็คือคำแนะนำตาม topic ที่ให้ไว้ในแผ่นแรกนะคะ กับพอขอแล้วก็ how to give เราจะมีวิธีการ give advice ด้วย pattern ประโยคอย่างไร And we also uh, learned about how to comfort someone. เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาการปลอบใจเวลาเขามีปัญหาเราจะ comfort someone แบบไหนนะซึ่งมันจะเป็น fixed phrases นะ มันจะเป็นวลีที่สั้นๆ แล้วก็ fix สามารถใช้ได้เลย บางทีเขาจะเรียกว่า expressions นะคะนักเรียนนะ No matter how small or big your problem is, at that point นะคะ you will probably need someone to be on your side. ไม่ว่าปัญหานักเรียน no matter small or big จะเป็นปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่นะคะ At that point ในช่วงเวลาขณะที่นักเรียนมีปัญหานั่นแหละ you will probably need someone นักเรียนอาจจะอยากต้องการใครสักคนหนึ่ง be on your side, give you advice or support you in the way they can. นักเรียนก็อยากจะให้เขามา support ให้กำลังใจหรือให้การช่วยเหลือในลักษณะที่เขาสามารถช่วยเหลือนักเรียนได้นะทีนี้มาดู Let's practice. So next, I I make a conversation that looks familiar in your daily life when we talk about the problems. ครูก็เลือกสถานการณ์ที่นักเรียนจะเจอกันบ่อยๆนะคะนักเรียนนะที่เป็นปกติ ซึ่งสถานการณ์นี้ครูก็แถมชื่อมาด้วยครูตั้งใจจะเอาชื่อที่แปลกๆ จะได้นักเรียนฝึกได้แทนที่จะเป็น A กับ B นะนักเรียนนะ ในที่นี้เป็นชื่อผู้หญิงค่ะ เอเลนหนึ่งนะเอเลนคุยกับเมีย อันนี้ไม่อ่านว่าเมียเมียเมียนะคะ อ่านว่าเมียเมียน่าจะเป็นชื่อฝรั่งเศส เอเลน and เมียนะคะเขามีปัญหาอะไร Ellen has got some problems. I don't want mom to yell at me when seeing my report card. I don't want mom ฉันไม่อยากให้แม่ทำอะไรล่ะ มี to เนาะอ่า want mom to yell at บางทีนักเรียนจะนึกไม่ออกว่าแม่ด่าแม่ด่าคำว่าแม่ด่าเนี่ยแม่ด่าพ่อด่านะคะก็คือแม่ว่าคำว่าว่ากับด่ามันคนละอันเขาไม่ได้ใช้คำไม่สุภาพเนาะการว่าของแม่ก็คือเมื่อเห็นเกรด when seeing my report card นี่เดาได้เลยว่าคะแนนไม่ดีแน่นอน report card แปลว่าสมุดพก แม่เห็นแม่ส่งเสียงแวดๆเสียงดังนะคะก็จะเป็นอ่าใช้โทนเสียงเลเวลหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เสียงดังด้วยเขาเรียกว่า yell at ตามหลัง preposition ก็เป็นคำสรรพนามที่อยู่รูปของกรรมนะคะ yell at นะคะก็คือการว่าดังๆนะคะ When seeing my report card, oh poor you คำว่า poor you เป็น fixed phrases แปลว่าน่าสงสารจังครูให้คำแปลไว้แล้วนะคะ Did you get a failing grade เดาได้เลยนะ สมุดพกมันเกี่ยวข้องกับเกรดที่มันไม่ค่อยดีคำว่า failing grade แปลว่าที่มันตกอะค่ะ เกรดตก แต่ถ้าเกิดเกรดที่มันผ่านเราก็ใช้คำว่า passing grade นะคะนักเรียนนะ Ellen yes I fail math science and geography ครูใส่สีฟ้าๆเป็นพื้นหลังก็คือเหมือนครูจะไฮไลท์ว่านักเรียนควรจำไปใช้หนึ่งคำว่า yell at report card เราไม่รู้ว่าสมุดพกภาษาอังกฤษเขียนว่ายังไงใช่ไหมคะภาษาไทยว่าสมุดพก poor you ไม่ใช่แปลว่าคุณจน failing grade แปลว่าเกรดที่มันตก fail วิชาอะไรนักเรียนที่นักเรียนตกวิชาอะไรนักเรียนใส่เลยค่ะ fail math science คนนี้ตกสามวิชา วิชาที่สุดท้ายเราจะใช้ and เชื่อม and geography ทำไมครูขีด geography ครูไม่ขีด science เพราะว่า geography ครูอยากให้เรียนไฮไลท์ไว้ในหัวเลยว่า มันไม่ได้อ่านว่า geography มันอ่าน geog geog geography นะวิชาภูมิศาสตร์ What do you think I should do อันนี้เป็นการ ask for advice ละนะคะนักเรียนเมียบอกว่า okay you are not alone โหปัญหานี้เธอไม่ใช่คนเดียวในโลกแน่นอน I think you should นะเขาก็เริ่ม give advice แล้วโดยใช้ pattern ว่า I think you should คุณควรจะตามหลังด้วยเขาเรียกว่า bare infinitive คือ verb แท้ไม่ใช่ verb ที่สองช่องที่หนึ่งนะคะนักเรียน verb แท้คือเวลามีสามช่องข้างหน้าจะมี to เราตัด to ออกนั่นแหละเขาเรียกว่า verb แท้ I think you should talk her humbly and say โทษทีนะคะ I think you should talk to her humbly อ่าเธอควรจะไปคุยกับแม่ her ก็หมายถึง mom นั่นเอง humbly มาจากคำว่า humble ที่เป็นแปลว่าอ่อนน้อมถ่อมตัวในที่นี้อย่างอ่อนน้อมก็คือ ค่อยๆ หาจังหวะดีๆนะคะไปตัวแบบน่ารักน่ารักนะคำว่า humbly คืออ่อนน้อมถ่อมตัวในลักษณะที่นักเรียนต้องหาจังหวะใช่ไหมในสิ่งไม่ดีนักเรียนต้องหาจังหวะพูดแล้วค่ะ and says Mom I I think I need tutoring I will try my best next time ทำน่ารักน่ารักหน่อยว่า Mom หนูคิดว่าครั้งเนี้ยเกรดไม่ดีเนาะยื่นไปหนูคิดว่าหนูจะต้องอยากได้ติวเตอร์ละแม่อาจจะไม่ได้จ้างติวเตอร์มาสอนติวเตอร์เรื่องเป็นอ่าติวเตอร์ tutoring มันเป็นได้หลายอย่าง อาจจะเป็นซื้อหนังสือมาให้อ่านก็ได้ I will try my best สัญญากับแม่ซะว่าคราวหน้าจะทำให้ดีที่สุด อเลนบอกอืมความคิดเข้าท่า เราก็ชมกลับไปว่า that's a great idea ไม่ใส่ great ใส่ good ได้ไหมได้ค่ะ that's a good idea I do it เดี๋ยวฉันจะเอาไปใช้อ่านักเรียนดู next ก็เป็น pattern ที่นักเรียนจะไปใช้ในแบบฝึกหัดด้านหลังนะคะครูให้มาอยู่สี่ pattern pattern ที่หนึ่งคือการ asking for advice การขอคำแนะนำครูให้พยายามเอาสั้นที่สุดความจริงมันมีมากนะคะนักเรียนมีมากมายกว่านี้ Any advice มีคำให้คำปรึกษาอะไรไหม Have you got any ideas คำปรึกษาอาจจะเป็นความคิด idea คำว่า do you have any ideas หรือ have you got any ideas นักเรียนคะต่างกันที่ว่าใช้ have got แบบ British แบบอังกฤษแบบอังกฤษงั้นมันก็แปลว่ามีนั่นแหละ แต่มันชอบมาก็ got แต่ถ้าเป็น do you have any ideas แบบอเมริกันเขาก็ใช้ have ล้วนๆ ใช้ do ในกริยาช่วยนั่นเอง ต่อไป pattern มันจะเป็นลักษณะ comfort ใช่ไหมคะ comfort someone ก็คือให้กำลังใจนักเรียนอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ครูก็ให้ไว้ใช้ It's okay คำว่า it's okay ไม่ได้แปลว่ามันตกลงหรือเธอไปตกลงอะไรกับเขาก็แบบเหมือนคำปลอบมันจะผ่านไปนะโอเคโอเคนะนะคะ You'll go you get over it คำว่า get over แปลว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปก็ปลอบใจโอ้ใจเย็นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหรือ don't worry I feel you อย่ากังวลไปเลยฉันน่ะเข้าใจความรู้สึกของเธอนะคำว่า I feel you กับ I feel for you ครูก็ดูฝรั่งเขาเถียงกันเนาะเขาบางคนก็บอกว่า I feel for you คือฉันรู้สึกเห็นใจต่างกันแค่คำว่า for เนี่ยนะคะนักเรียนส่วนคำว่า I feel you เนี่ยแปลว่าฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอเหมือนฉันมี experience มาก่อนอันนี้ก็แล้วแต่เนาะบางคนก็บอกใช้ได้ทั้งสองเหมือนกันสีชมพูครูให้มาครูก็ว่ามันเท่ดีนะนักเรียนนะบางทีอ่ะเพื่อนมาถามเราเราก็ไม่สามารถจะหาทางออกให้เขาเราอาจจะปลอบเขาคำเดียวค่ะ suck it up suck it up ก็แปลว่าปล่อยผ่านไปเถอะผ่านผ่านไปนะมันก็ไม่ได้หยาบอันนี้ใช้ได้นะ suck it up ปล่อยผ่านไปเถอะทนทนไปเถอะแต่เมื่อไรก็ตามที่เรียนเอาคำว่า suck เป็น verb you suck it suck แสดงว่านักเรียนด่าเพราะคำว่า suck ในที่นี้แปลว่า bad แปลว่าเลว you suck ก็คือเหมือนแกมันเฮงซวยมันไม่ได้เรื่องนะคะนักเรียนก็จะโดนกำปั้นอย่างที่ครูเขียนมานะระวังสีแดงนี้ไม่ให้ใช้ในสถานการณ์นี้ต่อไปอันที่สามคือ give advice why don't you เมื่อกี้นะคะในตัวอย่าง I think you should why don't you เหมือนกันเลยค่ะคุณควรจะเธอน่าจะนะคะบวก verb แท้เลยค่ะ If I were you อันนี้เป็น up level ขึ้นมาหน่อยเป็น if clause แบบที่สองคือสมมุติ I ไม่ใช่กับ was ในกรณีนี้มันจะใช้กับ were ทุกกรณี if uh, she were you if he were you if I were you ส่วนใหญ่จะเป็นคนพูดค่ะ if ฉันเป็นเป็นเธอ I were you คนหนึ่งจะเป็นอีกคนหนึ่งไม่ได้เป็นเหตุการณ์สมมุติเขา fix มาเลยให้ใช้ were นะไม่ใช้ was ข้อสอบออกบ่อยมาก If I were you I would บวก bare infinitive ก็คือ verb แท้ค่ะต่อไป how to accept uh, advice เราจะยอมรับตอบรับคำแนะนำเหมือน thank you เนี่ยก่อน thank you มีคำพูดสักนิดหนึ่ง I take your advice I take your advice thanks หรือ yes that might help thanks yes that might help thanks เออสิ่งที่คุณพูดมามันอาจจะช่วยคำว่า might เป็นกริยาช่วยพิเศษแปลว่าอาจจะคือมีเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ครบร้อยค่ะนักเรียนอาจจะหกสิบเจ็ดสิบอาจจะช่วยได้นะอ่ะทีนี้ไปดูแบบฝึกหัดสิแบบฝึกหัดอันนี้เป็นชื่อผู้ชายค่ะนักเรียนภาษาอังกฤษแบบอังกฤษ British เขาอ่านชื่อนี้ว่า Daniel แต่ถ้าเป็นอเมริกัน Daniel ดากับเดใช่ไหมฮะก็แล้วแต่เอาเรามาอ่านแบบอเมริกัน Daniel กับข้างล่างไม่ได้อ่านว่า Sean อ่านว่า Sean นะคะ Sean Daniel and Sean Daniel พูดกับ Sean ว่า I'm struggling กริยาตัวนี้เจอบ่อยมากครูเลยเอามาแต่งเป็นประโยคให้เธอดูนะคำว่า struggle S T R U G G L E แปลว่าเหมือนกับแบบต้องฝ่าฟันอะต้องพยายามอย่างหนัก คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องดิ้นรนนะคะ I'm struggling to make ends meet คำนี้ที่เป็นสีฟ้าเป็น background นั้นก็คือทำให้เดือนชนเดือนนักเรียนเห็นนะต้นเดือนกับท้ายเดือนสอง end นะคะปลายทั้งสองต้องม้วนเหมือนเชือกให้มันชนกันนักเรียนจำแค่นี้ end ก็คือมี s เพราะมันมีสองปลาย make ends meet คือทำไงจะให้ใช้เงินได้ชนเดือนนะ because of a high electric bill เป็นชื่อย่อของบิลค่าไฟฟ้า electricity นั่นเองนะคะ มีคำแนะนำไหมข้อหนึ่งชอนบอกก่อน แล้วก็ให้คำแนะนำโดยเขาให้คำแนะนำว่าให้ spend นักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ เอา pattern นั้นมาใส่ ใช้ more time at ไปใช้เวลาเยอะๆ ที่ aircon library library ที่มันมี aircon อันนี้เป็นรูปย่อของคำว่า air conditioner กับ air conditioning บางคนเขาก็จะเขียน A ใหญ่และ C A C หรือ aircon library or mall ห้างสรรพสินค้า คือไป hang out ช่วงนั้นก็แล้วกันเมษามีนาเนี่ยนะ Don't overspend on stuff that you don't really need ยังให้คำแนะนำอีกว่าอย่าใช้เงินเกิน overspend on ใช้เงินในเรื่องอะไรใช้ on นะ spend on stuff ห้ามเติม s ของพวก that you don't really need thanks Daniel ก็แล้วแต่ตอบมาต่อไปอันสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นสถานการณ์ครูก็คาดว่าเจอบ่อย เวลานักเรียนเรียนระดับมหาลัยใช่ไหมคะนักเรียนจะมี roommate ที่เราต้องแชร์ห้องกัน อันนี้ลูคัสลูคัสอ่านดีๆนะเดี๋ยวจะเป็นรูขาดนะคะลูคัสกับโนอานะฮะลูคัสกับโนอาคุยกัน นี่ชื่อผู้ชายนะฮะลูคัสบอกว่า I haven't got มาแบบอังกฤษใช่ไหมฮะไม่มีไม่ได้ I haven't got enough sleep นอนไม่พอ I haven't หรือ I don't have enough sleep นั่นเองคือนอนไม่พอ since ตั้งแต่ I share room with Alex ตั้งแต่แชร์ห้องกับ Alex is is he your roommate อ่าโนอาก็ถามเฮ้ยเป็นเพื่อนใหม่เหรอ เป็น roommate ใหม่เหรอ Yes he keeps playing คำว่า keep บวก verb เติม ing หมายถึงว่าทำมาตลอด ก็คือเล่นบ่อยๆ เล่นอะไร loud online นะ เราก็ไม่ต้องเป็นต้องเกมออนไลน์ก็ได้ loud online คือเล่นเกมออนไลน์ดังนักเรียนเห็นเนาะคนเล่นเด็กสมัยเนี้ย นอนดึกใช่ไหมคะ with friends แล้วทำอะไรอีกคะ อันนี้ก็ให้ข้องอก detail มาให้รายละเอียดมาว่า making noise make noise นะทำเสียงดัง all the time เธอคิดว่าฉันควรจะทำอย่างไร โนอาก็ตอบปลอบประโลมก่อน ฉันคิดว่าเธอต้องไป talk to him นะ about it เรื่องปัญหาเนี่ยนะ and tell him to use headphones คือบางคนใช้ ear plug ใช่ไหมคะใส่หูมันก็ไม่ไม่ไม่ work ใช่ไหมคะ ก็ให้เขาใช้เล่นกับ headphones ก็แล้วกัน thanks แล้วก็ accepts advice นะคะ ทีนี้มาถึงตอนสุดท้ายในบทเรียนนี้นักเรียนควรจะดูคำที่ครูไฮไลท์ไว้ให้เยอะๆ บางทีมันเป็นสำนวนที่ใช้บ่อย เวลาครูบอกว่าใช้บ่อยก็คือครูพยายามทำให้นักเรียนเกิดความคุ้นเคยนะคะ And please remember your English uh, your English learning will be meaningful when you apply it in your daily life นะคะนักเรียนนะจำไว้ว่านักเรียนจะเรียนภาษาให้มัน meaningful ให้มันมีความหมาย ก็ต่อเมื่อ when you apply it เมื่อคุณประยุกต์ใช้ใน your everyday life นะคะในชีวิตประจำวันนักเรียนเพราะฉะนั้น keep practicing ค่ะ สวัสดีค่ะ